จริงๆเราจะไม่ประมาทอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตอนนี้รอนะครับ ว้าว ฝั่งนู้น อู้ฝั่งนู้นมีทารอนเฟรม แต่เป็นทารอนเฟรมมี skin ตอนนี้มันฟรีทุกตัว <gasps> เอาเหรอ <laughs> โอเค ถ้าฟรีทุกตัวเราก็ เราเล่นทุกตัว เอ้ย เราจะเล่นตัวที่เราไม่เคยเล่นละกัน โอเค มา วอร์มมือกันก่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นเกือบจะตาแรกที่เล่น เราเจอทีมโหดมากเมื่อตอนบ่ายๆ <laughs> โอเค มา เรามาเล่นกันดีกว่า คือหนูอ่ะ เอ้ย ถ้าเกิดบอกทุกคนจะรู้ไหม คือจะบอกว่า นั่นไง มีคนมาช่วยฟัง คือหนูจะเล่าให้ฟังคือวันเนี้ย อ๋อ ไม่ใช่ จะพูดว่า คือทารอนเฟมอะจริงๆแบบว่าไม่ได้เล่นนานมากอะเพราะว่าปกติแบบว่าเล่นในแบบว่าซ้อมทีมอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เล่นทารอนเฟมหลัก ใช่ ทุกคนรอดูการชนขื่อของน้องไข่หวานใช่ไหม มาครับ คือตอนเนี้ยมีคนยังไม่เกิดเลยอะ <laughs> ไม่เวลห้าด้วย ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ได้เล่นนานแล้วอะลืมแล้วว่าว่าเล่นยังไง โอ้ทารอนเฟยฝั่งนู้นมา โอ้โอเคเราจะกลับก่อน ไม่มีคนมากันป้อมอะอยู่ตรงนั้นไปแหละ โอ้โอ้เขาพกไซกอชิลกันมาแบบว่าสุดๆจริงๆ โห ดูดเลือดสุด อ้าว ไม่ทัน <laughs> โอเค เราจะกลับบ้านก่อนแล้วกันนะคะ มีคนบอกเก็บห้าโอนเลย เฮ้ย มาครับ โอเค เราจะไปช่วยบนนะคะ ขออีกตัวหนึ่ง ถ้าเวลเจ็ดเราจะยิ่งใหญ่เกรียงไกรอ้าว หมดแล้ว นู่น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 นี่นี่นี่ <laughs> ทุกคนถอยก่อนทุกคน คนไหวไหม เพื่อนหมดตี้แล้ว อ้า ตายเลย ใช่เพื่อน เอ เอฟ เค อะ แต่ว่าเหมือนเพื่อนเขาจะกลับมาแล้วไม่แน่ใจว่ามีคนกดแบบว่าตามฉันมาหรืออะไรหรือเปล่า ไม่เมื่อกี้เบอร์รี่เพื่อนได้นี่ไม่ใช่หนูได้นั่นไงป้อมแตกแล้ว เดรดนอลกำลังจะเกิดแล้วเพื่อนๆส่องก่อนยังไม่เวลเจ็ดเลย ไม่ได้เล่นฟาร์มนานมาก โอ้โอ้โอ้อย่ามายุ่งกันเนาะ แล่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 วิ่งหนีแล้ว โอ้ my god กด skill ผิด ปกติไม่ได้ใช้อันนี้ <laughs> จริงสกอร์ชิลพ่อทุกสถาบัน ปกติหนูไม่ได้ใช้ skill เนี้ย แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการลองอะไรใหม่ๆไปเราจะไปเอาโลตอมกันนะคะ คือตอนนี้หนูยังไม่ได้ชูสักลูกเลย ช่วยเพื่อนก่อน เขาเปิด ulti กันหมดเลย เพื่อนเร็วเติมเร็ว นี่ โอเค พอเราได้พอเพื่อนได้เราก็หนีนะคะ โอ้คือตอนนี้เยอะมาก ยังไม่มีโอกาสจะได้เอาโลตอมเลยนะคะตอนนี้ อะไรยังไม่ยุ่งกับใคร มีคนบอกลาดได้ด้วยแน่นอนเพราะว่าเราเนี่ยฝึก skill การลาดมาอย่างดี เอ้ย ปิกบ้านปิกบ้าน โอ้ โอเคตอนนี้เรามีเพื่อนช่วยแล้วนะคะเราไปดีกว่า <laughs> เดดนอลเกิดอีกแล้ว ยังไม่มีคนเปิดงั้นเราจะไปเอา มาครับ เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน มีคนเปิดอยู่นะคะตอนนี้ อ้าวไม่ได้ โอ้โอ้ไม่ได้แล้วก็ถอยสิครับ ไปแล้วครับกลับบ้านเลยครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเป็นปกติค่ะ เพราะว่าปกติรัดได้ก็ อ่าหนึ่งในล้านนะคะ <laughs> พอเราได้เราก็จะขิงใช่ไหมพอเราไม่ได้เราก็จะบอกว่า เออ แบบมันฟุกค่ะคราวที่แล้ว คือตอนเนี้ยมันไม่มีคนกันบ้านเลยทุกคน มาเร็วมาเร็ว ขโมยลูก คือโลตอมแบบว่ายังไม่ได้เลยอะไม่ได้แล้ว จะไปไถนะ จะไปไถ อย่าอย่ายอมแพ้ เฮ้ย ดันโลตอมเข้าทำไม ลืม โอ้ my god ไข่หวาน โอ้ my god ยี่สิบลูกพอน้องไข่หวานเอง คอนเทนต์ คอนเทนต์ โอ้ ตาย ตายแน่เลย ทารอนเฟมทารอนเฟมใจร้ายกันกันเกินไปละ ใจร้ายไปแล้วนะ ตานี้ไม่น่ารอดนะคะ ไม่ รอดูตอนทันเดอร์เราอาจจะได้ก็ได้ โอ้โห อย่าสู้เลย ถอยดีกว่า ถอยดีกว่า
The final stretch. You can
อย่างเยอะ โอ้โห เขาใช้อันติตอนสองนาทีเนี่ยนะ ทารอนเฟมมีไหน เขาเปิดหรือยัง ยังไม่เปิด โอ้ยทารอนเฟรม อันนี้อู้อู้ฝั่งไหนเนี่ย
What? You're on fire!
โอ้ my god อุ้ยเราตาย คือเอ้าเราเมื่อกี้ Thunder ได้ไงอะ เมื่อกี้เราได้ Thunder ด้วยทุกคน แต่ว่าหนูกำลังงงว่าใครเป็นคนได้ Thunder ปิกาจูโดด ปิกาจู ปิกาจูทำไมไม่โดดไปหาทารอนเฟรม เราสบายแล้วนะคะ เรา เราเฉยๆนะคะ เรา เราไม่อะไรแล้วนะคะ เพราะว่าหนูเกิดเราก็ไม่น่าทันละ อยู่บ้านละกันกันบ้าน เพราะว่าแอบเห็นทารอนเฟรม ทำไมมาฟิกมาทารอน หมอฟิก combo ได้ด้วย ใช่ เอ้า มัวแต่ดูทุกคน คือหนูอะหนูกด skill ผิด นั่นแหละค่ะทุกคน เฮ้ย
You win!
ชนะได้ไง ตลกอะ คือแบบว่า เมื่อกี้หนูไม่คิดว่าหนูจะชนะนะ เมื่อกี้หนูมัวแต่เงยหน้ามองคุยกับทุกคนอยู่ แล้วหนูก็แบบ อ้าวกลับมาทารอนเฟรมชุดไปอีกสามสิบแปดแต้ม โอ้ my god นี่ชนะได้ยังไงเนี่ย ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่คนที่แบกในตาเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้น้องไข่หวานก็ชุดไปแค่สี่สิบลูกเท่านั้นนะคะ